ถึงเวลาเติมเครื่องปรุงกันแล้วนี้ที่จะต้องเติมก็มีขวดซีอิ๊วขาว
วัน
ขวดนี้ใช้มานานมากๆแล้ว คือมันเพื่อความมินิมอลแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วขวดเนี้ยปากขวดอะเทซอสออกมาแล้วไม่ไหลย้อนกลับให้เป็นขวดซอสอันดับหนึ่งเลยค่ะตอนนี้ ส่วนอีกอันที่จะต้องเติมก็คือขวดเจ้าจิ๋วตัวนี้ขวดแก้วฝาเป็นไม้ข้างในมีหัวเหยาะกับหัวเท
เป็น ค่ะ
ใครใช้น้อยก็ใช้หัวเหยาะ ใครใช้มากก็ใช้หัวเทได้เลยมีให้เลือกถึงสอง
มี
option แล้วก็สีฟ้าเนี่ยมันมินิมอลมากๆก็จะเอาใส่เป็นงาขาวแล้วก็งาดำ
เม
เอาไว้โรยเวลาทำอาหารน่ะมันสะดวกดี ที่สำคัญไม่ต้องใช้ช้อนแล้วก็ไม่หกพวกพริกเกลือพริกไทยป่นแล้วก็ผงปรุงรสได้เลยเมย์ชอบเอามาใส่งาขาวเพราะเวลาโรยข้าวมันจะกระจายกระจายดี
ใส่
ส่วนใครที่กลัวจำไม่ได้ก็สามารถปริ้นป้ายมาแปะขวดได้ก็จะน่ารักไปอีกแบบสองขวดวันนี้เมย์ก็จะเติมเป็นเกลือขาวแล้วก็พวกข้าวคั่วแบบนี้ข้าวคั่วเวลาเทก็ใช้ฝาเทได้เลยมันเทได้เยอะมากส่วนเกลือขาวเนี่ยก็ใช้ฝาเหยาะๆสะดวกดี
อีก ส่วน
พอมันถูกจับมาเรียงด้วยกันแล้วมันน่ารักมากๆ
ค่ะ
ใครอยากจัดระเบียบครัวแล้วก็ใช้ดีด้วยแนะนำเป็นขวดพวกนี้เลย ราคาหลักสิบเท่านั้นเองวัสดุดีเป็นขวดแก้วหนาแบบดีมากๆคนดูสิเวลาน้องๆพวกนี้เรียงแถวกันน่ารักมินิมอลสุดๆ
วั ทุก
ใครเน้นครัวคุมโทนแล้วก็ใช้งานได้จริงเมย์แนะนำเลยนะคะ